ที่อ่านคอมเมนต์ให้
ชุดแน่นมาก
แม่ครับ แม่ตั้งชื่ออะไรไหมครับ
อ่าเอาแบบนั้นเลย แล้วก็ต้องซื้อสินค้าถูกต้องหมดนะ
จัดไป
เฮ้ยโอ้โหเราต้องใส่แว่นด้วยอ่ะ
นี
ใส่แว่นทำไม่ถามอยู่พอดี
เขาแสบตา
งงเลย
<laughs>
ผมแบบทำงานคืนไงเวลาเห็นแฟน
เออ
ไม่เหมือนคนกลางวัน
ไม่ไม่เขาไม่ได้ถามเขาไม่ได้ถามว่าเธอ
เขาดูแลตัวเอง
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวรอคนสักหน่อยเราค่อยพูดไหมว่าเราไปไหนมาวันนี้
เอาเอาช่องทางคุณก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับผ
ับสวัสดีครับผม
ม
กล้องนี้ใส่ก่อนอ๋ออยู่ฐานนั้นวะ
แมนครับผม
อ่าสวัสดีคร
อ๋อที่
สวัสดีครับกล้องพี่กิ่ง
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับกล้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับวันนี้ก่อนอื่นนะครับพวกเรานะครับผมแจ็คแฟนฉันครับผม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
พลอยชลวิทย์ครับ
ซันครับ
โอเค
โจโล่ง
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พูดเลย
โจล่งครับผม
โจโล่งครับโจเอ็นดูด้วยนะครับ
นี่
เอ้ยช็อตนี้ฮามาก
คือปกติโจล่งเนี่ยคิวยากมาก
พี่เดี๋ยวเขาจะมา
อ่า
featuring กับเพลงโตเกียวมิวสิกนะ
เหรอ
เฮ้ย
เออ
อันนี้สัญญาใช่ไหมเราคุยกันแล้วนะ
มิก คิดดีๆนะน้อง คิดยัง
เอาดีๆ
คนดูโอเคไหมอ่ะผู้ใหญ่บ้านทักทายแฟนๆหน่อย
ครับผมพี่น้องป้องปลายมื้อนี้ไปทำบุญมาเนาะ
อืม
ครับผม
ไปทำบุญมาวันนี้ก็คือ ก็ทั้งวันเลย
ครับผม
ก็ทำไมต้องทำไมถึงต้องไปมาที่นี่ฮะ
คือต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรามาอ่าที่บึงกาฬ
แต่ว่าเราเราเราไม่ได้มาพร้อมกันนะครับ ผมมารอก่อนแล้ว
อ่ะ ครับผม
ครับ
<laughs> คือเรามาที่บึงกาฬมาบึงกาฬมาทำบุญนะครับกับแม่มดดำนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ย
ครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อน
คือวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นวันพระใหญ่นะครับผมเป็นวันแบบเออเขาเขามีความเชื่อหนึ่งอย่างว่าอ่าวันนี้การอ่าทำพิธีของแม่มดดำก็คือเกี่ยวกับพระอุปคุต
ครับ
อ่า
พระอุปคุตเนี่ยก็เปรียบเสมือนเกี่ยวกับอ่าเป็นเป็นการแบบพระที่ให้ให้โชคลาภ
ให้ความอุดมสมบูรณ์อ่า
เออการงานการเงินใช่ไหมคุณพลอย
เขาก็บอกว่าคือถ้ามีพระอุปคุตไว้เนี่ยคือจะมีกินมีใช้ตลอดไป
ใช่ไม่มีการอับจนแน่นอน
อืม แล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับก็คือมาถึงบึงกาฬแล้วนะครับผมก็มาที่บ้านพี่กิ่งเลย
ครับ
ครับอ่า
ผมบอกกันเลยนะครับพวกเราทั้งหมดเนี่ยห้าคนเนี่ยคือ
ห้าคนใช่ไหมครับ
มา
นับยัง
สองสี่ห้า
ห้า
อ่า
ห้า
อ่
ห้าโอเค
คนโอเค
า
ห้าคนพวกเรามีเรื่องราวดีๆมาบอกเพราะวันนี้มันเหมือนกับเป็นเลิกที่ถ้าใครเนี่ยเชื่อมีความเชื่อเรื่องกับการเปลี่ยนเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์
อืม
หรือในเรื่องของแบบการแบบว่าอยากจะอ่าลองดูอะไรที่มันแบบว่าสีใหม่ๆหรือว่าลองใบใหม่ๆอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็พี่กิ่งก็เลยบอกว่าอ้าวแจ็คถ้ามากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี้ก็ดีเลยก็คือแบบ
ครับ
อืม
เขามีโปรโมชั่นดีๆมาให้ด้วยถูกไหม
พี่แต่ถ้าสังเกตนี่คือพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะเป็นเรื่องที่ดีมากที่พี่พี่กิ่ง
อืม
ใช่เป็น
จะบอกเสมอ
ครับ
ที่ดี
ว่าให้เปลี่ยนตอนพระจันทร์เต็มดวง
ครับ
คำถามคือ
เกือบหลับแต่ต้องกลับมาดูเขาบอก
โอ้เขารอเนี่ยเขารอเนี่ยคุณคุณบอกเขาหน่อยบอกแฟนคลับแชร์หน่อย
เออ พี่น้องขอคนหนึ่งไหลหนึ่งใช่อาจจะดึกนิดนึงแต่ว่าเราก็มาแบบใครที่ยังไม่นอนหรือนอน
อืม
อืม
ดึกก็สามารถมารับชมรับฟังเขาได้พี่น้องขอคนละหนึ่งแชร์
อืม
ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับพี่น้อง
อืม ครับ
ครับ ของ
เป็นการรวมตัวคนหล่อเลยนะคะเนี่ยเขาบอก
โอ้โหเฮ้ยขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณ
อืม
ครับโอ้โห
ครับพี่ขอบคุณครับรอแป๊บแล้วเดี๋ยวโอนเงินให้นะครับ
อ๋อจ้างไว้ใช่ไหมที่จ้างไว้
จ้างจ้างเขาพิมพ์มา
อ๋อ
อืม
ไม่แต่ถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดีกว่ามาร่วมงานกับ
ครับ
ของขลังมีดับเครื่องประดับมีมนต์เนี่ยของพี่กิ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อย่างอย่างที่บอกว่าเจอกันวันแรกเจอพี่แจ็คพี่ซานวันแรก
อืม
แล้วก็ได้รู้จักกระเป๋าพี่กิ่ง
ครับ
อืม
คุณจำได้ไหมว่าวันนั้นผมก็
ชีวิต
เพิ่งเออมัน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 ชีวิตมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปในในทางที่เริ่มใหม่ใช่ไหม
ครับผม
ณวันนั้นก็ก็คุยกับตัวเองว่าถ้ากระเป๋าใบนี้นะ มันมันจะปังจริงอ่ะก็ขอเท่านี้เท่านี้เท่านี้ขอเงินเท่านี้เท่านี้
โอ้โห
ณตั้งแต่วันนั้นนะฮะคือ น้องบิ๊กเนี่ยชีวิตเปลี่ยน
ครับ
ครับ
เพราะเขาเชื่อเรื่องว่ากระเป๋าตังของพี่กิ่งจริงๆ
ตอนแรกตอนแรกพี่พี่แจ๊คบอกว่าเฮ้ยมึงต้องเชื่อก่อนนะ
อืม
มึงต้องเชื่อก่อนนะน้องไม่งั้นไม่ได้นะมึงเชื่อก่อน
อืม
อ่าโอเคเชื่อปุ๊บแล้วก็พอพอกลับบ้านไปตื่นขึ้นมาต้องบินไปมันดีฟเนาะ
อืม
ก็เลยขอกับตัวเองว่าเออถ้ากระเป๋าพี่กิ่งจะให้จริงๆก็ขอสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
อืม
โอ้
อะไรแบบเนี้ยเบอร์ไปเลยเบอร์ไปก่อน
เออเออ
แต่เราก็เป็นคนขยันอยู่แล้วเนาะแต่ช่วงนั้นเราก็ออกมาใหม่ๆก็เลยขอสามสิบสี่สิบห้าสิบ
อืม
จนตอนนี้เป็นไงเอาจริงแบบไม่แอปเลยไม่โกหก
ก็มากกว่านั้น
มากกว่านั้นเลยเหรอ
อืม
ชีวิตเปลี่ยนเลยเหรอ
ไม่พบจริงๆเห็นคิวงานน้อง
จำได้
เอาจริง
อ่ะ
เพราะว่าจริง
อืม
ผมแอบถามมาแล้ว
อืม
เขาถามมาแล้วอยู่ตอนอยู่
เป็นสิบเท่าอ่ะ
เหรอ
ใช่เป็นสิบเท่าอ่ะ
อ่า
โอ้โหเห็นไหมฮะ
อ่ะเก้าหลักแล้วกันมา
จริงๆเพราะว่าเพราะว่าอะไรก็ช่างที่ที่ผมผมชอบลองกับตัวเองไง
อืม
อืม
พูดในใจเลยถ้าเกิดได้จริงขอเถอะถ้ามีจริงๆนะอะไรเงี้ยแต่ผมก็จำจำจากพี่แจ็คว่าเธอต้องเชื่อก่อน
อืม
จริง
ศรัทธาก่อน
ครับ
ครับผม
อะไรแบบนี้
คืออย่างที่บอกกันแหละคือต้องเชื่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวันเนี้ยผมเนี่ยอ่าขอพี่กิ่งนะเจ้าของเลย
อืม
ครับ
อืม
กระเป๋าสตางค์เลยนะฮะที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย
มันมีหลายแบบพี่น้องคือมันจะมีหลายแบบไม่ได้มีแบบเดียวครับมีเนี่ย
มีหลายแบบ คือเอางี้ดีกว่าอยากให้ซื้อวันนี้เพราะอะไรรู้ไหม พี่กิ่งนี่ด้วย
สีส้มไม่ใช่อยู่ไหนบอสสีส้ม
เฮ้ย โชว์ได้เปล่า
ได้ไหมฮะ
อ่าเอาไปหนังซองอ่างเปาดีกว่า
นิดหน่อยนะ เอาเป็นเป็นซองดีกว่า
นี่นะฮะนี่นะฮะนี่นะฮะ
ก็คือแกก็แจกแล้วแล้วแกเป็นคนชอบแจกเอ้ยไม่ไม่ได้พูดไม่ได้สิแก
อ่า
เออ
เป็นคนชอบให้
ให้ให้ให้
เป็นคนชอบให้ชอบมอบเนี่ยคือ
ใช่
สิบแบงค์เทา
คือจะได้ไหมว่าวันแรกที่ผมใช้ตัวเนี้ย
อืม
ทำไมถึงเรียกสีนี้เพราะว่าเพื่อนบอกว่าพี่มดมาใส่สีนี้
ใช่
เออ
คอยก็เลยโอเคฉันอยากฟังพี่มดเลือกสีนี้ แต่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ตัวเนี้ยก็คือใช้เป็นหลักแต่ว่าก็อยากวันนี้ถึงเวลาต้องเปลี่ยน
ครับผม อืม ครับของผมอะเคยใช้แบบพี่มดดำแล้วผมก็เปลี่ยนเพราะว่าวันนี้ปีมังกรผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยสีทอง
ครับ
อืม
อืม
สีทองแล้วก็บวกกับแบบเอ่อเปลี่ยนไปก็ชีวิตดีขึ้นแล้วก็พอมีลูกปุ๊บมีภรรยาปุ๊บโอ้โหลูกให้โชคทุกอย่างดีหมด
ครับ
จริงเลย
ดวงปังดวงเฮงหมด
อืม
โจโล่งแบบไม่ได้เตรียมเลยโจโล่งใช้กระเป๋าตังค์พี่กิ่งเป็นไง
ใช้ใช้ครับนี่ครับ ก็มี
อาหารให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับ
เนี่ยผมก็ใช้ตลอดใช้จนแบบ
จะพังแล้ว
ใช้มาจนจนหลุดลุ่ยแบบจนคือไม่เปลี่ยนเลย
อืมอืมอืมนานใช้นานมาก
นาน
นานมากเพราะว่ากระเป๋าแพงๆผมก็ไม่ก็ไม่ซื้อ
อืม
อืม
ใช้อย่างนี้ดีกว่า เพราะผมเห็นพี่มดดำนำก่อนแล้วมาบ้านที่มดดำใช้ทุกคน
ใช่
อืม
ผมก็ลองดูไง พอลองแล้วเฮ้ย
เออ
มันดีอ่ะ
แต่เอา
อืม
คือ
จริงคุณเป็นคนแบรนด์เนมมากนะทำไมคุณถึงมาใช้กระเป๋าตังค์คุณกิ่งอะ
เพราะว่าเราเชื่อในศรัทธาไง
อืม
แล้วแล้วเนี่ยผมใช้จนสามลงสามเหลี่ยมหลุดไปหมดแล้วก็ยังก็ยังดีอยู่
เออจริงสภาพยังดีอยู่เลยแล้วก็
เพราะเขาเป็นสายลุยไง
เออจริงๆแล้วที่ผมชอบกระเป๋าพี่กิ่งอีกอย่างนะคือผม
ใช่ครับ
อืม
ชอบที่แบบว่าหนังเขาเป็นวัสดุที่ดีมาก
พรีเมียมครับ
แล้วก็กระเป๋าตังค์เขาหอมมากๆเลยก็เหมือนกับที่ผมเคยบอกครับว่าถ้าคุณอยากมีบ้านดีๆกระเป๋าสตางค์ก็เหมือนกับเป็นบ้านดีๆของเงินของคุณเหมือนกัน
ครับ
ถ้าคุณมีบ้านดีๆคุณก็ไม่อยากออกไปไหนใช่ไหมฮะ
เนี่ย
ใช่
ถ้าคุณมีกระเป๋าตังค์แล้วเนี่ยคุณเงินของคุณก็จะไม่ออกไปไหน
เลิศ
ครับ
บิ๊กยังไงนะวัสดุยังไงนะไม่กุ๊กกุ๊กกูเหรอน้อง
พี่ พี่แจ๊คพูดถึงพูดถึงพูดถึงตาหน่อย
คือดวงตาเนี่ย
อืม
กูกูจำได้เหรอ
อย่าง
จำได้
อ่ะคุณซัน
ยังไงนะเอาวัสดุยังไงนะ
คือวัสดุมันบอกกูกู
อืม
วัสดุมันไม่กูกู จริงๆวัสดุมันไม่กุ๊กกูครับทุกคนก็คือไม่กุ๊กกูคือไม่หลอกลวงไม่ผีหลอก
อืม
โอ้สีนี้สวยอ่ะ
อืม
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 สีนี้สวยอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรสีพีชป่ะหรือว่าสีอะไรสีชมพู
สีลิ้นจี่ไหม
อืม
สีก็ออกประมาณชมพูแหละชมพูแล้วก็
อืม
โอ้สีนี้สวยมาก
อ่าเป็นชมพูที่ต้องบอกว่าเป็นหนังที่สวยงามมากๆนะครับ
เออสวยนะเหมือนเป็นยูนิเซ็กด้วยผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้
มีหลายแบบครับเนี่ย
นี่นี่นี่
ดีเนาะ
ใช่
ผมโชว์ของผมบ้าง
อ่ามา
อ่ะคุณพลอย
ของผมนี่เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนไปตอนวันตรุษจีน
เออ
นี่เป็นสีแดงเลยของผม
เออคุณเป็นแนวนี้เลย
นี่ ใช่แล้วคือเงินไม่ขาดกระเป๋าจริงๆคือเงินเข้า
อืม เออสวยอ่ะ
มีหลายแบบครับพี่น้อง
ตลอดใช่
อ่ะ
อืม
นะครับผมคืออย่างที่บอกแหละว่าทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้มาพูดให้ให้คนรู้สึกว่าเชื่อในวันนี้
จริง
คือต้องบอกก่อนว่าใครที่เข้ามาดูในไลฟ์นะครับไม่ว่าจะเป็นของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับของพี่กิ่งนะครับคือให้คุณเชื่อก่อนและศรัทธาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยค่อยมาลุยเพราะจริงแล้วพี่กิ่งอ่ะเอาตรงเลยก็คือเขาก็ขายดีอยู่แล้วแหละเอาตรงเลย
อืม ดีอยู่
อืม
คือขายดีอยู่แล้ว
จริง
ขายดีอยู่แล้วเพราะอะไรมีแต่มีแต่ดาราใช้
ไม่ผมล่าสุดผมโทรสั่งจองของพี่กิ่งไปเกือบสิบใบอ่ะ
อืม
จะไปไหนอ่ะ
ยัง ตอนตอนตอนนี้คือกำลังมาแล้ว
<laughs> รอรอ
รอรออยู่
จัดส่งนานนิดนึงเพราะว่าคนสั่งออเดอร์เยอะมากๆนะครับเวลาไปรายการ
ใช่ครับ
สิบใบนี้ไปแจกใคร
แฉนี่ พี่กิ่งเคยไปรายการแฉแล้วแบบออเดอร์เยอะสุดประมาณเท่าไหร่
เอาความจริงไหม
เออเอาความจริงเลย
ยี่สิบล้าน
ฮะ
วันเดียว
อันนี้พูดได้เหรอ พูดได้ไหม
อ่ายี่สิบไหม
ก็พูดไปแล้วอ่ะพูดไปแล้ว
ยี่สิบเอ็ม
พูดไปแล้วยี่สิบเอ็ม
ยี่สิบเอ็มยี่สิบเอ็ม
อ่า
ยี่สิบเอ็ม
ยี่สิบเอ็มเป็นไง
ยี่สิบ เอ็ม
อันนี้ใส่บัตรครับมีมีหลายแบบ
อันนี้ใส่บัตร
โอ้นี่สวย
มากเลยครับ
ทรงมีแบบไหนบ้างครับคุณบิ๊กครับ
อันนี้ใส่บัตรครับแล้วก็เป็นเป็นใส่ใส่ตังอันนี้
อ่ามีอะไรอีก
อ่าอันนี้เป็นทรงเดียวกับคุณบิ๊กเลย
เป็นของ ครับอ่าแล้วก็เป็นแบบนี้ก็มีครับแบบของผู้ชายก็มีครับเนี่ยแบบผู้ชายแบบนี้แต่ของผู้ชายเขาจะมีตรารูปดวงตาอยู่ข้างในนะเพราะว่าเวลาใส่กระเป๋าผู้ชายแบบว่าเวลาสอดใส่กางเกงมันจะไม่ไม่ติด
อ่า อ๋
อ่
อืม
เนี่ยเห็นไหม
อใส่ใจ
าตาจะได้ไม่หลุด
เวลาเวลา
รายละเอียดด้วย
ด้วย
ใช่เวลาเราใส่เข้าไปมันจะไม่ติดแล้วมันจะไม่โดนไอ้
มันไม่หลุด
ใช่ครับเนี่ยเนี่ย
อืม
ครับ
แล้วตราสัญลักษณ์นั้นคืออะไรครับบิ๊กครับ
ก็คือความปัง
อืม
อืม
ความปังตัวนี้คือมาจากต่างประเทศเลยประเทศไหนฮะ
ครับ ก็คือเป็นประเทศอเมริกาอเมริกาเหรอใช่ไหมครับ
อเมริกา อืมใช่
อเมริกาอเมริกาอเมริกา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวสัญลักษณ์เนี่ยคือความพิเศษเนี่ยพี่กิ่งมองว่า
อ่า สามเหลี่ยมนะ
ตัวเนี่ยเป็นเป็นตัวสามเหลี่ยมที่เหมือนเรียกทรัพย์เรียกเงินนะครับผม
เขาถามเขาถามว่าวันอังคารสีอะไรเราเราบอกเขาได้ไหมว่าวัน
อืมดูดเงิน
นี่เขามีนี่ไงเขามีเนี่ยอ่
อังคารสีอะไร อ๋
ก็จะมีอย่างนี้ก็จะ
า
อมี
มีอย่าง
เขามีให้
ความปังอยู่
นี้
เลยเขามีให้เลยเดี๋ยวเขาจะบอกเลยว่าวันอาทิตย์เหมาะกับอะไรบ้างการเงินความรักนะเมตตามี
ตรงนี้อ่า อ่า
อืม
อ่า
สีสีอะไรบ้างครับพี่
การเงินเนี่ยวันอาทิตย์นะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีเทา
อ่า
สีอันนี้สีอะไรอ่ะ ว่าสีมันออกสองสีอ่ะทอง
ทองทองไหม
สีเหลืองเหลืองเหลืองทองทอง
ทอง
เหลืองเหลืองทอง
ไม่เป็นไรทุกคนกดมานะครับ
อ่าสีทองอ๋อสีทอง
ไม่เป็นไรคือเขาจะมีเขาจะมีอันนี้ใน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 ช่องทางที่คุณกดเข้าไป
อ่
จ้า
คือถ้าเกิดคุณกดเข้าอ่าหนึ่งคุณกดตะกร้าสองคุณดูจากอ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุณกดตรงที่ผมขึ้นหมุดให้แ
า
อืม
ครับ
ล้วคุณก็จะเห็นตรงนี้เขาจะแนะนำเลยคุณก็เลือกตามตาม
ใช่เขาจะแนะนำว่าคุณเหมาะกับสีอะไร
ใช่ครับตามวันเกิดคุณเลย
คือ เอาที่คุณชอบและคุณถูกชะตาก่อนจริงๆแล้วเรามีหลากหลายสีให้เลือกแต่วันนี้อยากให้ทุกคนนะครับอ่าที่เข้ามาเนี่ยช่วยแชร์กันเยอะๆนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
เราจะมาบอกอ่าความปังของพี่กิ่งที่เขาแบบอยากจะคืนให้กับคุณผู้ชม
ครับ อืม
คือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยซื้อกระเป๋าใบไหนครับทรงไหนครับ
นี่
วันนี้วันนี้พี่กิ่งให้ราคายังไงบ้างขอร้อง
สองพันบาทขึ้นไป
ฮะ
สองพันบาทขึ้นไป
สองพันบาทขึ้นไป
เอางี้บิ๊กอยากให้อะไร
อ่าโอ้บิ๊กเนี่ยเอาดิ
บิ๊กอยากให้อะไรลูกให้เอฟ ซี บิ๊ก
โอ้โหบิ๊ก
บิ๊กเพื่อแฟนแฟนคลับบิ๊กนะ
เอาเอาเอางั้นเหรอพี่
บิ๊กจัดไปพี่กิ่งพูดมาแล้ว
ให้ วันนี้ก็ต้อง วันนี้อย่างทุกคนได้นี่ไหม
สิบแบงค์เทา
เอาให้
เฮ้ย
สิบแบงค์เทาไม่
ลองเปิดดูแต่บางบาง
นี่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 
เดี๋ยวนะ
เปิดก่อน
นี่อันนี้
ดูแต่ละซองลอง
เดี๋ยว
อันนี้เลยอันนี้เลยเอาเปิดให้เขาดู
ดู เปิดออกมาเลย
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เตรียมนะครับเขาให้อย่างนี้จริงนะไปลุ้นเอานะสิบแบงค์เทานะครับ
เปิดให้เขาดู
อุ้ย
คุณบิ๊กนับครับเดี๋ยวโกหก
ลุ้นลุ้นลุ้นได้ลุ้นได้เหรอ
ต้องลุ้นครับสมมติว่าคุณซื้อกระเป๋าไปปุ๊บแล้วคุณได้ใบซองอ่างเปานี้ไปแล้วคุณก็ลุ้นว่ามี
พูดลุ้นพูดได้ใช่ไหม แล้ว
ลุ้นว่า
กี่ใบ
กระเป๋าเป้ล่ะแล้วแล้วพายล่ะ
มีในกระเป๋าหรือเปล่า
อ่า
เนี่ย
อย่างอันนี้มีหนึ่งใบ
หมายถึงว่าต้องซื้อยอด สองพัน บาทขึ้นไป
อืม
มือนี่สั่งซื้อยอด สองพัน บาทขึ้นไปครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้มากกว่า มากกว่าสองแบงค์เทาอีกนะ
เขาก็คนปังไงคนที่ดวงดี
เขาให้จริงๆนะครับย้ำนะครับ อย่างสมมติคุณคุณได้อ่างเปาใบอันนี้ไปคุณได้กี่ใบคุณพูดมา
นี่ หนึ่งสองมันเป็นสิบกับสิบแล้วเนี่ย
อืม ก็หมื่นหนึ่งไง
เออ
ก็ก็เขาให้สิบแบงค์เทา
แล้วซื้อแค่สองพัน
ก็ได้กำไรอ่ะแปดนะ
อ่าใช่
ใช่
เรื่องอะไรแปลก
แล้วทุกออเดอร์คือได้หมด
โอ
อืม
้
แล้วทุกออเดอร์ย้ำนะครับได้หมดนะครับพี่กิ่งอ่าใช่ไหมฮะพี่กิ่ง
ฮะ ทุกออเดอร์ได้หมดเลย
เฉพาะวันนี้หรือเปล่าหรือไง
ไม่ใช่ทุก
อ่าพี่กิ่งมาพูดโปรเลยวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไม่
ให้บิ๊กเลย
ไม่แต่ให้
อ่าบิ๊ก
ยกให้บิ๊กเลย
หมายถึงว่าซื้อสองพันบาทขึ้นไปอันนี้
ให้อันนั้นด้วยแล้วก็
ครับ
วิอันนี้เซอร์ไพรส์แล้วนะ
ใน ในคาดอกให้อ่างเปาไป
ไม่แกถามไปนะคือผมไม่รู้อะไรแต่แกเซอร์ไพรส์ให้กระเป๋าอยู่แล้วขอขอสีอื่นด้วยได้ไหมฮะแบบเบนเบนหลายหลายสี
อ่าเอา
อ่าวันนี้ใครซื้อกระเป๋าของพี่กิ่งมีมนนะครับพี่น้องสองพันบาทขึ้นไป
ครับ
ใช่
พี่น้องเป็นกระเป๋าหนังที่
อ่านี่เออไม่แล้วมันบอก
มีอะไรครับ
โอเค
แขวนเลยสะพานเลย
เป็นเป็นกระเป๋าหนังที่แบบว่า เกรดพรีเมียมพี่น้องเนื้อพรีเมียมแล้วก็เกรด A
หน่อย
นำเข้าจากอิตาลีเป็นหนังอิตาลีครับพี่น้อง
อ่า
ตัวนี้คือ เป็นยางไข่คือแบบว่าดูดซับดูดยางคือคือแบบปังเรื่องเงินเพราะใช้ใช้กระเป๋าของพี่กิ่งเลย
ใช่
เมียนครับ
สองพันบาทขึ้นไปแถมกระเป๋าใบนี้ใช่ไหมบิ๊กแล้วก็มีอั่งเปาข้างในด้วย
จริงๆเด้พวกนั้นตังบอก แมนครับ ถูกต้องครับคือกระเป๋ารุ่นไหนก็ช่างซื้อครบ
โอ้โห
สองพัน บาทขึ้นไป
นี่
ก็แถมฟรีกระเป๋าสะพายอย่างนี้เลยครับมีหลายสีครับทุกคนดูมีหลายสี
แล้วก็มีอั่งเปาเข้าไปในกระเป๋าด้วย
ใช่
ใช่
อันนี้อันนี้แถมฟรีมูลค่าเท่าไหร่ครับพี่
อ่าหนึ่งพันหกร้อยบาทขึ้นไป
อุ้ย พี่มันแพงไป
อันนี้หนึ่งพันหกร้อยบาทนะ
โอ้เก็บอันนี้ไว้ได้ไหมสีนี้
ไม่เอาจริงๆเหมือนเคยดูไลฟ์พี่กิ่งมาวันนี้คือพิเศษที่สุดแล้วนะ
เก็บสีนี้ไว้ก่อนได้ไหม สีนี้สวยมาก
พิเศษมากแล้ว
ใครซื้อสิบใบเพื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันนี้แจกครับผมขอ
เก็บเก็บเก็บสีนี้ไว้ก่อน
อย่า
พี่กิ่ง
เก็บ
เดี๋ยว
พี่กิ่ง
สีแดงไว้ก่อน
พี่กิ่งได้ไหมใครซื้อสิบใบอ่ะใครซื้อสิบ
ลาบูบูเหรอ
ว้าย
ใบอ่ะ
จริงเหรอ
ใจไปพี่ใจไป เพื่อแฟนคลับนะครับ
อ่ายิบแทงเลย
ของบิ๊กใครซื้อสิบใบ
เดี๋ยวอันนี้ไม่มีอยู่ในในสคริปต์เลยนะ
พิมพ์ตอนนี้ อันนี้ไม่มีอะไรสคริปต์
พี่กิ่งน้ำตาไหลอยู่นะตอนเนี้ย
พี่กิ่งเชื่อผมเดี๋ยวผม
จัดการเลยดิ
พี่กิ่ง
หามาคืนให้
พี่กิ่งร้องไห้แล้วนะ
เพื่อแฟนเพื่อแฟนบิ๊ก
แจ็ค มึงหันไปดูหน้าพี่กิ่งก่อน
อย่างหนึ่งพี่กิ่งสามอย่างเอาไหน
มันแพงไหมเนี่ย
มันแพงนะตัวเนี้ย
แผนที่
เออโห
เพื่อ
ไม่เป็นไร
เราทั้งคู่เลยเหรอ
เอฟซี ไงเพื่อ เอฟซีบิ๊ก
อย่าให้เสียหน้าแจ็ค
แพงครับ
เฮ้ย
เอาแล้ว
บิ๊กเพื่อแฟนคลับบิ๊กบิ๊กต้องจัดการแล้ว
วันนี้ครับพี่น้องคือจะไหวฟังมาพูดถึงพูดถึงเรื่องกระเป๋าเนาะว่ากระเป๋าที่มาที่ไปเนี่ยคือมันไม่ใช่กระเป๋าธรรมดามันเป็น
ครับผม
ใช่
กระเป๋าเรียกทรัพย์ความปังความเฮงพี่น้องคือเป็นกระเป๋าเรียกทรัพย์ความปังความเฮงเรียกเงินเข้ากระเป๋าใครที่เก็บตังค์ไม่อยู่อยากให้ลองใช้ดูครับพี่น้องคือใครที่เก็บตังค์ไม่อยู่หาเงินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่อยู่ในกระเป๋าไหมว่า
อืม
ใช่
ต่อให้คุณคุณเก่งแต่คุณไม่เฮงมันก็จบ
จริง
ถูกไหมคุณหาเงินวันละสิบชั่วโมงวันละกี่แสนกี่ล้านคุณไม่เฮงคุณก็จบ
ใช่
ต่อยอดไม่ได้ผมคิดว่ากระเป๋าตัวนี้คือมันต่อยอดเรื่องความเฮงครับ
อ่า
เลือดใหญ่
จริงแล้วครับ
กระเป๋าต่อยอดเรื่องความเฮงพี่น้องคือมันมีหลากหลายแห่งของผู้ชายก็เยอะมากของผู้หญิงก็เยอะมากเนี่ยถ้าของผู้ชายแบบนี้ครับเนี่ย ดูเลยแล้วเนื้อคือดูดีหมดเลยแล้วการเย็บการอะไรคือทนครับทนเนี่ยดูดูครับเนี่ย
อืม อ่า
นี่เลยใส่บัตรใส่อะไรได้เยอะมากใส่เหรียญอะไรก็ได้ฮะ
อ่ะ
คุณแจ็คยังไงนะ
ผมขอผมขอของผมผมผมรู้สึกว่าผมเอ็นดูแล้วก็ ความน่ารักของแฟนคลับคุณอ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุณบิ๊กนะฮะก็คือว่าตัวนี้เนี่ยผมไปเช็คในราคาตลาดมานะครับประมาณห้าหกพันนะครับ
ครับ
โอ้
อันนี้ผมพูดตรงๆนะห้าหกพันนะครับตัวนี้ถูกไหมครับ
ใช่
ห้าหกพันนะครับ พี่กิ่งครับถ้าตอนนี้นะฮะถ้าตอนนี้เนี่ยแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยซื้อกี่ใบครับถึงจะได้เลยคนแรก
พี่กิ่งเครียดแล้วตอนเนี้ย
ซี เอฟ พิมพ์มาตอนนี้ซื้อกี่ใบครับตอบเลยครับพี่กิ่ง
เฮ้ย
พูดมาครับเพื่อแฟนๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
เอาละแจ็คจะเอายังไงก็เอา
อ่ะบิ๊กกี่ใบพูดมาบิ๊ก
มันคือยังไม่รู้อ่ะอันนี้ยังไม่ได้
พี่
อันเนี้ยหกพันน่ะ
ถ้าเราพูดไปทั่วเราอาจจะไม่ออกจากบ้านเขานะวันนี้
ไม่เดี๋ยวพี่จ่ายเองเดี๋ยวพี่จ่ายเอง
เอาเหรอ
เฮ้ย
เพื่อแฟนคลับเขาอ่ะเพื่อแฟนคลับคุณบิ๊กเขาอ่ะ
อันนี้เฉพาะตัวนี้ตัวนี้
หกหกพันกว่าผมซื้อมา
พี่ มันเดี๋ยวมีเสื้อผ้านะมันมันมีหมวกมีเสื้อผ้ามันแพงนะนี่
อืม ก็ก็ไม่เป็นไรเพื่อให้แฟนคลับน้องไง
อืม กี่ซื้อเอาเอางี้ซื้อครบกี่บาทดีกว่าไหม
เอาจริงเหรอ
เอากี่ใบล่ะอยู่ที่บิ๊ก
กี่ที่ใบหรอ
อันนี้มันหกพันนะน้อง
ผม อืม
โอ้ตายแล้วกดดันพี่อีกแล้ว
สิบ
สิบใบไป
แล้วก็
สิบใบ
สิบใบ
สิบใบพิมพ์มาตอนนี้ใบเท่าไหร่ครับคุณกิ่งครับ
อ่าถ้าเป็นตัวใบกลางอ่ะสองพันบาท
เนี่ยอย่างเงี้ยสองพันบาท
ตัวตัวตัวใบใบเนี้ยที่เป็นกระอ่า
อ่า
โอ้โหตื่นเต้นเลยจะมีวะ
โอ้เอาจริงเหรอ
คนแรกมีใครวะ ใครวะ
ดูซิใครจะเป็นเมียผู้ใหญ่บ้าน
พี่น้อง
ใครเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พิมพ์ ซี เอฟ มาว่าสิบใบครับแล้วโอนเลย
อ่า
นะครับรับไปเลย
อันนี้ใบเท่าไหร่นะครับ
สองพัน
อันนี้สองพันพี่น้อง
คุ้มไหม
โคตรคุ้มอ่ะ
สองพันครับ
อ่า
แค่เรารู้ตอนนี้
คือเขาอ่ะคุ้มนะ
ใช่เขา
เฮ้ยอย่าไปกลัวสิบใบครับ
จริงๆถ้า
มีหลายสีครับพี่น้อง
ไปปล่อยก็เรียบร้อยนะ
คุณคุณอ้อนแฟนคลับคุณหน่อยสิบใบ
พี่น้องฝากซื้อเด้อ
ครับผม
หาถูกมงถูกกันมาซื้อเพลงนอกกับปุกกันมาตื่นมาซื้อ
แม่นล่ะ
อันนี้คือมันไม่ใช่กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าธรรมดาพี่น้องเป็น
สิบใบ
ครับ
กระเป๋าเรียกทรัพย์คือมันดีจริงๆอยากให้ลองใช้
แม่น
ใส่แล้วก็พิสูจน์ไว้เจ้าของว่าเออเนี่ยเหมือนทีมงานผมเนี่ยทุกคนต้องใช้คนรถตู้ช่างแต่งหน้าคนขับรถคนทำผม
อืม
ตากล้องทุกคนต้องใช้กระเป๋าพี่กิ่งหมดเลย
เพื่อความเฮง
สิบใบครับ
ใช่ผมบังคับใช้เลยนะ
ขอพิมพ์ขอพิมพ์ซี
ผมบังคับใช้เลย
เอฟ พิมพ์คำว่า ซี เอฟ สิบใบให้หน่อยครับมีไหมครับ
มา
โอ้โห
นี่บอเหลา
สิบใบครับ
ถามจริง
เพื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับน้องบิ๊กครับ
แจกแบบนี้เลย
ขอบคุณพี่แจ้งนะ
คุณคุ้มนะคุณคุ้มนะ
เออ
คุณได้ตัวนี้ไปหกพันกว่า
ส่งอังกฤษไหมส่งอังกฤษไหมเขาบอกอ่ะ
แล้วสิบใบเนี่ยคือใบละสองพันคือมีใบนี้ไปด้วย
มีใบอ่างเปาไปด้วยนะพี่เก่ง
ใบอ่างเปาไปด้วย
อ่างเปาให้ด้วยนะ
มีอ่างเปาไปด้วย
โอ้โห
แล้วกระเป๋าเขาหอม
อ่างเปาไปสิบใบ
กระเป๋าเขาหอมมาก
ใบเดียวใบเดียวใบเดียว
ใจเย็น
ใบใบละ
สิบใบ
ใช่
ใบ
ฮะ
ใบละใบละละหนึ่งอ่างเปา
อ่างเปาที่ใบด้วย
ถ้าซื้อไปสิบใบก็ให้ไปสิบใบ
ใช่กระเป๋าผ้าหลงก็ได้สิบใบ
โอ้โหโคตรปังกูอยากกดเจอ
แล้วก็ได้ ได้
โอ้โหถูกอ่ะ
ตอนเนี้ยมีไหม
ของเขา
เอาผมเอาเลยได้ไหมผมเอาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเลยได้ไหม
โอ้
มันก็ได้ปกติของเขาเลยอ่ะ เรา เอฟ เอ็น ได้ไหมเนี่ย
คนเอฟเองได้ไหม
ล่าสุด
ไม่ได้ขอขอแฟนคลับเขา
ให้ผมคุ้มกว่า
อยากซื้อกระเป๋าตังค์ผู้หญิงค่ะ
ใช่ใช่มีอังเปามี
แต่กดไม่เข้าเลยค่ะ
แต่กดลิงก์ไลน์เข้าไม่ได้ช่วยอ่านหน่อย
โอ้ no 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 no
โอ้ no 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 no
อังเปามีแบงค์แดงถึงแบงค์เทานะ
no no no
no no no
เออแต่ว่าในนี้แต่เข้าได้นะบางคนก็เข้าได้ก็มีเด้ง
ขึ้นได้ไหมแต่ว่ามันมันขึ้นมันขึ้นไหม
ไม่พวกเราซื้อเอง
มีไหม
สิบใบเอาพี่พี่กิ่งซื้อเองได้ไหม
ได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้แฟนคลับแฟนคลับบิ๊ก
ใบเท่าไหร่นะครับอันนี้คือเริ่มต้น สองพัน บาทตัวนี้ตัวนี้เลยเห็นบอ
อืม
อันนี้คือเริ่มต้น สองพัน บาทครับพี่น้องมีหลายสีครับมีหลายสีครับทุกคนดูเนี่ยแล้วเป็นหนังแบบเกรด A แบบพรีเมียมแล้วนำเข้าจากอิตาลีด้วยนะ
อืม อ่า
จริง
เป็นหนังอิตาลี ผมอ่ะ โดนน้ำโดนฝนก็ไม่เปื่อย
อ่ะ
มันทนจริงๆ
จริง
ตอนนี้คุณช่วยหยิบอ่างเปามาสิบใบครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะมา
สิบใบอ่ะตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่มีใครตอบเลยค่ะเขาบอก
หนึ่ง สองสาม
รอมัน รอ
สี่
รอแป๊บหนึ่งเด้อ
เออสิบใบอ่ะ
ห้าหกเจ็ด
มีหลายแบบครับมีหลายแบบ
แปดเก้าสิบ
โคตรคุ้มกับเพื่อน
โอ้
อ่ะคุณบิ๊ก
อันนี้สองพัน
สิบใบ
คุณบิ๊กครับ
สิบใบ
สิบใบครับ
แค่ตัวนี้ก็คุ้มแล้ว
เขาบอกไม่มีใครตอบ
สั่งเองได้ไหม
มีไหม ซี เอฟ ครับ
เอออยากได้เองเลยอ่ะ
มีใบยาวไหมคะ ใช้ดีจริงเรียกทรัพย์จริงๆค่ะ
จริง
ใช้ดีเรียกทรัพย์จริงครับ
มีบอพี่น้องสิบใบมีบอ
เอาวะเอาวะ
สิบใบมีไหมฮะ
คุ้มหลายเด้อ
อันนี้หลายสีครับ
คุ้มมาก
อืม
ดู
ผมสุด
นับหนึ่งถึงห้าไม่มีเราจะผ่านแล้วนะครับ
ๆอืม
โทรหาเมียก่อนนะ
หนึ่ง
ขอให้สั่ง
คุณบิ๊กผมนับมานะ
ครับ
อ่า
พี่กิ่งนับหนึ่งห้านะ
เพิ่งมาค่ะ
อืม
สอง สองแล้วนะครับ
โอ้โหถามจริง
โอ้ไม่มีว่ะ สาม
ถามจริง
โอ้ยโคตรคุ้ม
คุณได้อย่างนี้ไปนะครับ
ไปกดซื้อเองเรา
พี่ผมซื้อไหม
อืม
ผมพูดจริง
นะครับสามแล้วนะครับ
เอาแล้ว
สี
ผมเห็นใบในซองแล้ว
่
ใบยาวเนี่ยอันนี้ใบยาวครับนี่ใบยาว
มีไหมครับ
หนาตึกเลยไหม
หนามาก
อืม
ใบยาวครับ
สี่แล้วนะครับ ไม่มีจริงเหรอ
ใบยาวมีไหมคะ
คุ้มโคตรเลยนะ
โคตรคุ้มนะ
เอามา พี่แจ็คมาเอามา
ไม่มีนะ
อังคารสีอะไรคะ
ไม่มีนะครับ
พี่น้องเบิ้งไม่ไหนได้หนิเลย
โอ้โห
น้องสันน่ารักจังครับ
อ่ะผู้ใหญ่บ้านลองอ้อนอีกทีดิ
พี่น้อง
จะสี่แล้วนะเนี่ย
สิบใบเลยเนาะเออสิบใบใครที่อยากได้สิบใบสิบใบเท่ากับเท่าไหร่มันมันคูณเท่าไหร่สอง
สองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่น มีค่ะ
มีค่ะ
จิน
ซี เอฟ หน้าไลฟ์
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ยังไง
โดนว่ะ
อันนี้ยังไง
อันนี้ให้นะพี่กิ่งเขามีพิมพ์มา
ไม่ไม่ต้องให้ต้องให้สิ
อ่าโอเคครับมีนะผม
โคตรเก่งเลยโอ้โห
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะ
เสียดายว่ะ
อั่งเปาแบงค์แดงถึงแบงค์เทานะ
ครับอั่งเปาเนี่ยคือกติกาเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าอ่าในสิบอันเนี้ยนะครับผมสิบ สิบ สิบซองเนี่ยก็จะมีเป็นอ่าแบงค์แดงหรือแบงค์เทานะครับผม
ครับ
อืม
ซึ่งเราจะคะไปให้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือทางทีมงานพี่กิ่งเนี่ยจะเป็นคนจัดส่งนะครับก็คือคนที่ ซี เอฟ อ่ะแคปไปเลยอ่ะนี่นี่คุณได้นี่ไปอ่ะ
แคปแคปแคป
แคปไว้นะครับคุณพี่คนนี้นะครับ
โอ้โห
โอ้โอแรกก็จัดหนักแล้วโอเคขอบคุณมากๆครับไป
โอ
เฮ้ย
้ย
โอเค
โอ้เปิดเพลงอย่างโหด
นี่นะครับ
อันนี้ใบใหญ่ให้นะครับพี่
ใบใหญ่ตัวนี้สามพัน
อันนี้ใบนี้สามพันครับใบนี้สามพันครับ
โอ้โห
ใบใหญ่สามพันคือสามพันเนี่ยคือทำไมเป็นราคานิดหนึ่งเป็นราคาเนื้อหนังแท้ครับ
โอแรก โอแรกเรียกแขกเหรอ
อ่าใช่
เรียกแขก
เป็นกระเป๋าหนังแท้นะ
แมน
ไม่ใช่กระเป๋าหนังอะไรนะพี่ซันไม่ใช่หนังอะไรกุ๊กอะไร